อันนี้ก็อยู่กับแม่นะคะปลอดภัยดี มีหมา ด้วย ตองติงโชว์ เดี๋ยวเรามาพายเรือกันนะคะ แล้วมาพายเรือต้องใส่ชูชีพด้วยนะคะ ใส่ชูชีพแม่อยู่ไปฝั่งนู้นสิ เดี๋ยวเรานะคะจะไปนะคะ ตรงนู้นก็แบบว่าเป็นเมืองแล้วก็แบบ มีตึกแล้วก็แบบว่าเป็นแบบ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  โรงแรมคอนโดสารพัดเลยนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนเราด้วยนะคะ ปกติเราก็มาปล่อยปลากันที่นี่นะคะวันเกิดใครหรือว่ากิจกรรมอะไรนะคะใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะทุกคน พี่วิน พี่วิน บ๊ายบายกล้อง เขาไม่บายบาย สนุกมากเลยนะคะ อันนี้เรามาพายเรือที่วัดฟ้าฮ่า หุยทุกคนกระทงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะหุยทุกคนกระทงก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ก็กระทงหูแม่ดูอยู่ใกล้มากและเป็นไฟเย็นด้วย ใช่ <laughs> มีกระทงด้วยนะคะอยู่ตรงนั้นนั่นนั่นโอ้สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็อยู่กับแม่นะคะ ปลอดภัยดี ปลอดภัยปลอดปลอดภัยดี นี่นะคะคุณแม่
แม่กำลัง
สวยมากเลยนะคะ
ระวังมือถือตกน้ำค่ะ
ค่ะ สนุกดีนะคะ มาได้นะคะที่วัดฟ้าฮ่ามนะคะ อยู่ที่เชียงใหม่นะ
เก่งจังเลย
มีร้านอาหารด้วยนะคะ มีโรงแรมมีหมา ด้วย มีหมา ด้วย
ตอนนี้นะคะเรามาพายเรือที่แม่น้ำปิง
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆนะคะพายไม่ได้นะคะ นิ้วโป้งติงบวมนะคะ ติงเจ็บอยู่เนาะแบบว่าเขียนหนังสือแบบไม่ได้เขียนเลยนะคะ เพราะว่าเจ็บมากอ่ะอันนี้ติงจะสาธิตนะคะ อันนี้เป็นข้างที่ติงไม่เจ็บนะคะ นิ้วโป้งถ้าทำแอนนี้มันก็จะเจ็บ แล้วก็ถ้าแบบว่าอย่างเงี้ย มันก็จะเจ็บนะคะ ติงจะแบบไม่ได้ใช้ข้างมือข้างนี้เลย แต่ติงเป็นคนถนัดข้างนี้นะคะ แต่ไม่ได้ใช้เลย ก็เลยพายไม่ได้ คุณแม่ก็เลยพายให้ นี่นะคะ พี่อองตอง พี่อองตองพี่ยา หันมาหันมา
มีผักด้วย
ใช่มันคือผักอะไรนะคะแม่
ผักตบชวา
ผักตกชวานกินได้ไหมอะแม่
กินไม่ได้ค่ะเขาไปทำกับ
ที่เขาเอาไปทำการกระแทกหรือเปล่าแม่ โอ้เก็บได้ไหมอะ ไม่ได้หรอก <laughs> ดูดูทุกคนดูผัก ผักนะคะ ผักตกชวานะคะทุกคนแม่กำลังจะชนสะพานแล้ว ค่ะทุกคนแม่จะชนแม่อยู่จะชนสะพาน โอ้ทุกคนเกือบชนสะพานโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่กับแม่นะคะปลอดภัยปลอดปลอดภัยเดียว คือฝันที่โรงเรียนแถวๆโรงเรียนติงอยู่นะคะส่วนตรงนี้เป็นตรงที่เออแบบว่าไปทางบ้านครูจริงนะคะโอ้โหผักตกชวาทุกคนดู ผักตกชวา
สวัสดีครับ
ผักตกชวานะคะ คือแบบว่าเป็นมุ้งเลยอ่ะทุกคน จริงๆกลัวปลามากอ่ะ
มีปลาไหมคะ
มีค่ะน่าจะมีเพราะว่าปกติ แล้วเราก็มาปล่อยที่นี่ก็น่าจะมีนะแม่ เพราะหลายๆคนก็ปล่อย นี่นี่อันนี้พี่วินเนอร์นะคะ พี่วินนะไก <laughs> ฮัลโหล เรากำลังจะพาไปตรงนู้นกันนะคะทุกคนสวยมากนะคะ ตรงนู้นก็มี
เพื่อนว่าแม่จะพายไปถึงไหม
<laughs>
เพื่อนเพื่อนว่าแม่ยุจะพายไปถึงไหมคะ
ที่แม่ยุ ผมแปลกๆนะคะ เพราะว่าแม่ไปย้อมสีผมมาค่ะ ตองพี่อาย่า
โอ้ยเริ่มมันจะโชว์ ติ้งทำอะไรอ่ะ
ถ่าย YouTube ไง
ถ่าย YouTube
ใช่
ใช่ค่ะยูทูบก็หนูจะไปด้านนู้นแล้วแม่มาบัง
ทุกคน
จะไปฝั่งนู้นเอ้ย
สนุกมาก นี่พี่ตองอากาย